สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนเด้อที่อยู่
เฮ้ยฝรั่งเศสคือแนวนี้เว้ยเฮ้ย
อยู่ในโจกโลกฟ้านี่ว่าสิอยู่ทวีปใดก็ตามนะเพิ่นสิพากันหูตาแจ้งแล้วเนาะป่านนี้
โอ้ เออ
ก็
ภาษาฝรั่งเศสวะ
อย่างว่านะที่
<laughs>
ผมเคยพูดนะ
เออ
ก็คือพวกสารพวกเนี้ยมัน แซ่เสี้ยนะเสี้ยหารใช่ไหมมันมาจากมณฑล มันมาจากมณฑลเจี๊ยพอเพียงนะไอ้พวกเจี๊ยเนี่ย นะ แล้วก็ จะส่งสัญญาณนี้ไปถึงพวกไอโอพวกไอพวกกรมนไอพวกลูกทาสชาติชั่วเนี่ยนะ ไอพวก บักขี่ไก่โปบักโง่ดักดานบักสันดานหมาบักหูขี่ บักแม่งง่องแง่งอยู่ในน้ำขี้สี
โอ้ ยเสียงในฟิล์มกับมาปัญญาเอ้ยคักเว้ย
บักคาผัว บักคาแดกดากหากหมา บักโง่ดักดานบักโง่บ่ซวงบักทวงความเจริญ มึงตื่นได้แล้วบักกล้วยเข้าใจบ่
บักซัว บักปึ๊ก
คือมันมี คำถามมากมายนะที่เกิดขึ้นในเมืองกลานคร ไอ้เหี้ยมึงส่งชาวอุยกูร์ไปให้เฮียสี ไอ้เหี้ย
เออ
พี่น้องชาวจีนกี่ศพตายที่แยกพระพรหม มึงจำได้ไหมระเบิดพระพรหม
อืม
แล้วมึงเสือก ไปซาอุ ไอ้ส้นตีน และอะไรอีกรู้ไหม จำได้ไหม13ศพพ่อค้าชาวจีนที่แม่น้ำโขงถูกยิงตาย
เออ
ไอ้อภิสิทธิ์มันว่าอะไร พี่น้องจำได้ไหม ไอ้เหี้ยถ้ามันรักประชาชนน่ะ มันต้องค้นหาความจริง
เออ
20ศพที่แยกพระพรหมไม่ใช่ไปรับเงิน ใช่ไม่ใช่
อืม
แล้วมึงสังเกตไหมทำไมยาเสพติดมันไปขึ้นที่ฮ่องกงไปขึ้นที่ไต้หวันไปขึ้นที่ออสเตรเลีย ไปขึ้นที่ญี่ปุ่นไอ้เหี้ยกูไม่เคยเห็นมันไปขึ้นที่เซินเจิ้นเซี่ยงไฮ้เลย อันนี้คือคำถามนะ กูถามมึงหน่อย ไอ้เหี้ย มึงก็ต้อง คือสถานการณ์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยโลกมันไม่เหมือนเดิมเข้าใจไหม เด็กๆและเยาวชนเขาสงสัยเขาตั้งคำถาม นะเขาค้นหาข้อมูลความเป็นจริง
ครับ
นะและเรื่องไอ้ที่ ไอ้พระอะไรที่วัดอะไรเสวยอ่ะที่ทำคุดใช่ไหม
ทรงเสวย
มันทำไอ้คุดรุ่นคุดประยวยไง ใช้
<laughs>
มันใช้มวลสารมาจากริมสระมึงรู้เปล่ามาจากริมสระ
เอ อ
ที่มีเค้กที่เหลือจากทรงเสวยนั่นแหละนะแล้วก็มี
อืม
ไอ้ขนแล้วก็ขี้ของไอ้พลเอกภูภูเนี่ยนั่นแหละทำ
อืม
อ๋อมวลสารเค้ก
มวลสารสร้าง พระรุ่น
มวลสารเออ
จากงาน
นั่นแหละ นะแล้วกูจะบอกไว้ให้นะมึงสังเกตเนี่ยนะ บ้านเมืองเราเนี่ยพื้นฐานต่างๆเนี่ยมันรองรับการลงทุนจากต่างประเทศทั่วโลกการท่องเที่ยว นะแล้วมึงดูนะว่า เวลาชาวต่างชาติมาท่องเที่ยวเนี่ยนะบางทีเขามีสะใภ้บางหมู่บ้านนี่ ทั้งหมู่บ้านนี่สะใภ้ทางยุโรปทั้งนั้นนะ แล้วคิดดูเม็ดเงินที่เขามาสร้างบ้าน ที่ประเทศไทยเนี่ยเงินเนี่ยมันกระตุ้นเศรษฐกิจร้านวัสดุก่อสร้างการจับจ่ายใช้สอย
อืม
บางคนเนี่ยเขามีคอนโดมีโรงแรมรีสอร์ทระดับ4-5 ดาว แล้วทุกวันนี้เป็นยังไงเจ๊ง เห็นไหมครับแล้วเม็ดเงินมันสะพังตรงไหนรู้ไหม มันสะพังตรงที่ว่าโรงแรมรีสอร์ทต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องไปหาวัตถุดิบอะไรต่างๆนานา ใช่ไหมล่ะ
อืมมาทำอาหาร
ในการที่จะมาต้อนรับนักท่องเที่ยว
อืม
ก็ให้วิเคราะห์ดูพิจารณาดูกูถามว่า คนจีนมาสร้างโรงเตี๊ยมเหรอ ไม่มีคนจีนมาสร้างบาร์เบียร์เหรอไม่มี แล้วบาร์เบียร์ต้องปิดกิจการกี่ที่ที่พัทยาที่หาดป่าตองที่ภูเก็ตที่สมุยและอีกหลายๆที่ แล้วมันสัมผัสกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นู่นนี่นั่น ใช่ไหม มันก็หยุดหมดน่ะมันเป็นลูกโซ่หมดอ่ะมึงก็วิเคราะห์ดู แล้วเวลานักท่องเที่ยวมาอันนี้เราไม่ว่าผู้หญิงนะมันเพราะความจนเขาถึงไปทำงานดิ้นรน นะแล้ว เวลา สามีเขามาใช่ไหมหรือกิ๊กเขามาเนี่ย ร้านทองสะพังเลยนะ GDP เม็ดเงินที่เขาไปซื้อทองไปช้อปปิ้งเนี่ย มันอู้ฟู่มันโอ้โหตู้ทองเคลื่อนที่ เห็นไหมครับนี่มันคือเม็ดเงินนะการร้านรับแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเหมือนกัน ทุกวันนี้เป็นไงเรียบร้อย
เจ๊ง
ไม่มีแล้วมึงดูอภิสิทธิ์ชนเดี๋ยวอะ ให้ทัวร์จีนไปจอดที่สนามหลวงแต่เด็กและเยาวชนห้ามชุมนุม ที่สนามหลวง
อืม
อะไรของมึงวะ มันไม่ใช่วิเคราะห์ดูดีๆนะ สถานการณ์โลกเนี่ยมันเจริญก้าวหน้าแล้ว นะแล้วสื่อในอินเทอร์เน็ตมันมีส่วนสำคัญ ในการที่จะบันทึกข้อมูลต่างๆนะที่ประชาชนต้องการอยากมีอยากได้ไม่ว่าจะเป็นรัฐสวัสดิการสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานตรงเนี้ยมึงต้องเข้าใจ ได้พวกกรมนน่ะนะ มึงหัดเอาสมองคิดบ้างไม่ใช่เจ้านายมึงสั่งอะไรมึงก็พิมพ์และไอ้พวกนี้สังเกตนะมันจะพิมพ์แบบลอยๆอ่ะเหมือนพวก
อืม
พิมพ์แบบลอยๆเราไม่พูดมันก็พิมพ์ให้เราไปขัดแย้งกับนู่นนี่นั่นศาสนาบ้าง
อ่า อ่า
ไอ้พี่น้องชาวอิสลามอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไอ้เหี้ย มันไม่ใช่ไงแล้วก็บางทีก็มาแบบ มาด้อยค่าว่าเราพูดวกวนวกวนกวยมึงดูภูมิพลมันพูดวกวนไหมพูดยังกับหมาอมฮอนไอ้เหี้ยวันที่4 ธันวาคมไปดูดิ
อ่า <laughs> ภูมิพลพูดวกวนกับกูอีกมึงยังไม่ด่าเลยไอ้เหี้ย
เออมึงดูดิมึงวกวนไหมไอ้ข่าวไอ้2 ทุ่มอ่ะในพระราชสำนักสุนัขมึงอ่ะไอ้เหี้ยวนไปวนมา ใช่ไหม จนกูอายุขนาดนี้แล้วกูยังต้องดูข่าวราชสุนัขอยู่เลยไอ้เหี้ย ใช่ไหมตอนนี้มึงว่ามึงดูนะตอนนี้เขาไปดูข่าวในพระราชสำนักที่ไหนรู้ไหม
อ่า
Royalist Marketplace 2 ล้านกว่าคน
ครับ
เรื่องของริมสระเรื่องของอะไรเฉาโชว์ของราชวงศ์อะเต็มไปหมดนะขอเชิญพี่น้องเข้าไป
อ่า
search ดูไปดูข้อมูลไปคอมเมนต์ได้
ครับ ครับ
อะไรก็แล้วแต่ฝ่ายเราเนี่ย ถึงพวกสลิ่มพวกที่ว่าตีเนียนอะไรเขาต้อนรับหมดมึงจะไปคอมเมนต์อะไรเขาต้อนรับหมดนะ
อืม ครับ
เขาไม่สนใจหรอกแต่ว่าเดี๋ยวประชาคมที่อยู่ในแต่ละเพจที่เป็นหัวก้าวหน้าเขาจะจัดการมึงเองไม่ว่าจะอยู่ใน
อืม
TikTok YouTube อะไรเงี้ยนะมึงก็เป็นแค่ตัวตลกเป็นตัวโจ๊กเป็นตัวโง่ตัวทึ่ม
ครับ